อะไรนะครับ
เป็นอะไรครับ
ฮะ
เป็นอะไร
เป็นอะไร อ๋อคัดจมูกเหรอ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้คัดจมูกเหรอมีคนไปบอกเหรอ อ๋อใช่
ไม่เขาบอกว่างอแงอะไร
ไม่มีอะไร
เขาบอกว่างอแงนะ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ไม่สบายเหรอ
กินยาแก้ปวดหัวไปแล้วก็ปวดท้องต่อ พอไปกินก๋วยจั๊บมาแล้วมันปวดท้อง
อ๋อ อืม
มันเผ็ดปวดท้องไม่ใช่อะไรอะ เป็นอะไรไม่รู้อะปวดท้องอะ
ตาแดงว่า อาหารไม่สะอาดหรือเปล่า
โอ้ย ไม่รู้อะ
ได้สิเจ้าพิมพ์
แพ้แน่เลยอะ
ไม่จริงหรอก
แพ้แน่เลย
ไม่จริง เจ้าพิมพ์
ว่าปวดท้องอะ
ไปหาหมอเลย ไปหาหมอเลยถ้ามันไม่หายอ่ะ แบบว่าฉีดยาฆ่าเชื้อดีกว่าเพราะว่าน่าจะกินอาหารไม่สะอาดแล้วก็ปวดท้อง
แพ้เลย แพ้เยอะเลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะพี่หนู
กินผิด
พอแล้วไม่แข่งแล้ว
โอเคไปแล้วนะทุกคนลงไลฟ์แล้ว